สำหรับคนที่หาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิมหาเวทผนึกมาร Valo ROV ปลอดภัย 100% บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม JujutsuKaisenPhantomParade กับผม NT Channel นะฮะ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะผมที่เราจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกกับระบบเกมนี้ละกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะเนี่ยบางคนอาจจะยังงงอยู่นะครับว่าคุณไสยคืออะไรไสยเวทคืออะไรนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราเลยจะพูดถึงระบบตรงนี้นั่นเองนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับผมตัวละครของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นในการที่สามารถใช้กายภาพในการโจมตี และการใช้ไสยเวทในการโจมตีนะครับและก็จะมีกรณีพิเศษคือ สามารถปล่อยได้ทั้งไสยเวทแล้วก็กายภาพนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยผมสามารถดูได้ไงนะผมว่าตัวละครตัวนั้นใช้ไสยเวทหรือเปล่าใช้พลังคุณไสยหรือเปล่าหรือว่าเป็นตัวโจมตีกายภาพหรือเปล่านะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมเรากดเข้ามาตัวละครตัวเรานะฮะอย่างเช่นตัวละครโนบาระนะฮะนี่เลยครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าพลังกายภาพเนี่ยของเขาเท่าไหร่และพลังคุณไสยของเขาเท่าไหร่นะครับและในการเลือกใส่การ์ดเนี่ยเราจะดูยังไงใช่ไหมเราอ่านที่ skill ครับอย่างเช่น skill โนบาระนะครับผมจะทำงานจากอะไร skill ที่1นะผมทำงานจากพลังคุณไสยครับ skill ที่2เป็นการเพิ่มคุณไสยให้กับตัวเอง skill ที่3ครับผมก็จะเป็นในการที่เพิ่มพลังคุณไสยให้กับตัวเองอีกแล้ว skill ท่าไม้ตายของเขาผมก็เป็นการเพิ่มพลังคุณไสยของตัวเองอีกแล้วนะครับผมซึ่งถ้าอ่านประมาณนี้นะครับผมฟิล์มที่ควรจะใส่นะครับก็ควรใส่เป็นพิมพ์คุณไสยละกันนะครับผมเป็นการเพิ่มคุณไสยต่างๆหรือว่าเพิ่มไสยเวทต่างๆละกันนะครับซึ่งถามว่าเรามี stack กายภาพอยู่อย่างนี้นะครับผมเราสามารถใส่การ์ดฟิล์มได้ไหมก็ใส่ได้ครับแต่ skill ของเราเนี่ยผมส่วนใหญ่เนี่ยมันอ้างอิงกับพลังคุณไสยนะครับเลยผมแนะนำนะครับผมควรเลือกใช้ฟิล์มคุณไสยซะมากกว่านะครับผมแล้วก็คือไสยเวทคืออะไรละกันนะครับไสยเวทก็ผมก็อารมณ์คล้ายๆกับ mana ของเกมอื่นนั่นแหละนะครับผมซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่าจะใช้ไสยเวทเท่าไหร่นะฮะอย่างเช่นนี้ผมใช้พลังงาน15นะผมถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับและเกมนี้ก็จะมีบอกด้วยครับผมว่าไสยเวทของเราเริ่มต้นมาเนี่ยได้ mana เท่าไหร่และ mana เราจะเต็มเท่าไหร่นะครับผมเราสามารถดูได้หมดเลยและอย่างที่บอกไปครับเราจะมีตัวละครบางประเภทนะครับผมที่จะสามารถโจมตีทางกายภาพและก็คุณไสยครับซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือโกโจนั่นเองโกโจนะครับเพื่อนๆลองอ่าน skill เขาดีๆนะ skill เขาเนี่ย skill ที่1นะครับผมจะโจมตีตามพลังคุณไสยใช่ไหม แต่พอมาอ่าน skill ที่2นะครับผมสร้างความเสียหายระยะประชิดนะครับให้กับศัตรู1ตัวละครของพลังกายภาพครับเห็นไหมอันนี้ก็คือความแตกต่างของแต่ละตัวละครแล้วนะครับผมเลยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆต้องมาอ่านด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยเน้นในด้านไหนนะครับแต่โกโจเนี่ยจะดีหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นปะพลังกายภาพคุณไสยเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งกายภาพแล้วก็คุณไสยได้เลยนะครับผมแต่ยังไงสำหรับผมนะครับผมการ์ดที่แนะนำกับโกโจนะผมก็ยังไงก็ต้องเป็นคุณไสยอยู่ดีครับเพราะว่า ultimate ของเขาเนี่ยมันจะทำ damage ตามพลังงานคุณไสยนั่นเองนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผมคือเพื่อนๆเนี่ยเลือกใช้ตัวละคร buff แต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆต้องอ่านด้วยนะครับอย่างเช่นตัวละครโกโจ buff ของเขานะครับคือการที่มอบสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับตัวเอง3 turn ใช่ไหมความเสียหายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นทั้งกายภาพแล้วก็คุณไสยใช่ไหมครับแต่บางตัวละครนะครับผมมันอาจจะเพิ่มแค่อย่างเดียวฮะอย่างเช่นโทโดนะครับผมโทโดนะฮะจะเป็น skill ที่มอบพลังกายภาพเพิ่มขึ้น 15% ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม1คนนะครับซึ่งถ้าเราเล่นโทโดกับทีมที่เป็นทีมคุณไสยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีมากมายนะครับผมสำหรับคนที่เหมาะกับโทโดก็อาจจะเป็นพวกมากินะครับผมอะไรทำนองนั้นซึ่งมากิเนี่ยข้อดีของมากิเลยนะครับเขาจะเป็นตัวละครกายภาพล้วนๆนะครับผมไม่มีไสยเวทแล้วก็ไม่มีคุณไสยด้วยซึ่งไม่มีคุณไสยคืออะไรคือเขาเนี่ยจะโจมตีกายภาพทุก skill ครับผมเลยทำให้สามารถ combo กับ buff ของโทโดได้และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่มีไสยเวทด้วยครับคือไม่จำเป็นต้องใช้ mana ใน skill อะไรก็ได้ครับเห็นไหมคือเขาไม่จำเป็นต้องใช้ mana ในการใช้ skill นะครับผมสามารถปล่อยได้เลย เราเลยอาจจะไม่ต้องใส่การ์ดที่เป็นคุณไสยหรือว่าเพิ่มไสยเวทของตัวละครมากินะครับผมก็อาจจะเน้นในด้านของกายภาพล้วนๆไปเลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับเราเลยต้องมาอ่านนะครับผมแต่บางตัวละครนะผมเป็นตัวละครกายภาพแต่บางตัวใช้ไสยเวทได้ก็มีนะครับก็อย่างเช่นไอ้พระเอกเราเนี่ยแหละยูจินะครับผมเห็นไหมเป็นตัวละครกายภาพนะครับผมและไม่มีพลังคุณไสยแต่เขามีไสยเวทซึ่งมันก็อ้างอิงกันในอนิเมะอย่างเป๊ะๆเลยคือเขาเป็นภาชนะให้กับสุคุนะใช่ไหมเลยทำให้เขาเนี่ยผมมีไสยเวทในตัวนะครับผมแต่ไม่มีพลังคุณไสยนะครับผมเห็นไหมเลยเขาต้องใช้ mana นะครับผมในการใช้ skill นะครับผมก็คือไสยเวทของเขานั่นเองแต่ skill ต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังเป็นกายภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวละคร ยูจิเนาะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมอันนี้ก็สามารถมาอ่านกันก่อนได้นะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ไปแล้วมันไม่ combo กันก็ได้นะฮะอย่างเช่นผมเป็นคนที่เล่นมากิเป็นหลักนะครับผมมากิ SSR นะแต่ผมเลือกใช้ตัวละครตัวนี้ครับผมเพราะเขาบอกว่าโอ้โหเป็น tier ระดับ SSS เลยคือมันเก่งมากๆเลยอ่ะต้องมีทุกบ้านและผมก็ใส่ตัวละครตัวนี้ไปเล่นคู่กับมากิของผมโดยที่ไม่ได้อ่าน skill เลยก็คือไม้ตายของเขาเนี่ยเป็นการมอบพลังคุณไสยให้กับพันธมิตรนะครับผม3 turn ซึ่งไอ้เจ้ามากิเนี่ยถ้ามีพลังคุณไสยนะครับผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราเลยรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยผมต้องทำความเข้าใจในระดับหนึ่งเลยละกันนะครับผมอย่าไปเชื่อคนที่แบบว่าบอก S S S อาจจะเป็น S S S จริงๆก็ได้ครับผมแต่มันเหมาะกับทีมของเขาไงเราเลยต้องมาดูทีมของเรานะครับผมว่าทีมของเราเนี่ยเล่นประมาณไหนละกันนะครับซึ่งเลยผมรู้สึกว่าถ้าทีมแบบบ้านๆแบบที่ทุกคนให้หากันก็จะมีพวกโนบาระโกโจใช่ไหมครับผมและทำไมผมถึงแนะนำตัวละคร SSR ที่เป็นทั้งโนบาระและก็โกโจใช่ไหมครับโนบาระเนี่ยเป็นตัวละครคุณไสยที่ damage แรงมากๆครับและโกโจเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับเพราะว่าเขามีทั้งโจมตีกายภาพและก็คุณไสยนะต่อให้คุณไสยเขาจะเป็นหลักๆก็จริงนะครับและทำไมผมถึงแนะนำตัวละครปู่นะครับผมสำหรับเจ้ายากะนะครับผมเป็นตัวละคร buff ต้นเกมเพราะว่าอะไรเพราะ skill ในการ buff ของเขาเนี่ยเขา buff ทั้ง2อย่างเว้ยมอบทั้งกายภาพและก็มอบทั้งคุณไสยครับทำให้ทีมของเรานะครับผมสามารถได้ทั้งตัวละครกายภาพและก็คุณไสยครับนี่เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมตัวละครไอ้ปูเนี่ยไอ้ตัว buff ตัวเนี้ย SR เนี่ยถึงเก่งกว่าโทโดระดับ SSR นี่แหละครับผมคือคำตอบนะ อย่างที่บอกไปเลยครับอันนี้เราต้องมาศึกษากันในระดับหนึ่งเลยรวมถึงระบบการ์ดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมอารมณ์เดียวกันเราสามารถกดเข้าที่การ์ดที่เราจะดูได้เลยนะว่าการ์ดไหนเนี่ยมันจะเพิ่มพลังกายและคุณไสยบ้างบางการ์ดเนี่ยผมอาจจะไม่มีพลังกายภาพเลยก็ได้ครับอย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับผมมีการเพิ่มพลังกายภาพถึง 15% นะครับผมแต่ข้อเสียของการ์ดใบนี้คือไม่มีการที่เพิ่มพลังคุณไสยครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้ทุกใบนะครับผมเลยบอกนะครับว่าการ์ดเนี่ยควรเข้ามาศึกษาเองหรือตัวละครเนี่ยควรเข้ามาอ่าน skill เองนะฮะ และ skill อย่างเงี้ยมันก็ต้องมาอ่านอีกนะครับผมว่าไอ้การ์ดเนี้ยมันจะเหมาะกับประเภทไหนนะครับผมเห็นไหมเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าแต่ละใบเนี่ยสามารถใส่ให้ตัวละครตัวไหนถึงจะดีนะครับผมซึ่งการ์ดเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมสำหรับเรื่อง skill นะมันก็จะมีทั้งในการเด้งเลือดเพิ่มพลังคุณไสยเพิ่มพลังกายภาพเพิ่มพลังไสยเวทเพิ่มเลือดหรือว่าเป็นเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มยั่วยุอะไรทำนองนั้นคือมันมีหลากหลายมากๆเลยนะครับผมถ้าให้ผมบอกละเอียดทุกๆใบนี่ผมบอกเลยน่าจะยาวเป็นชั่วโมงแน่นอนนะฮะก็เลยอยากให้ลองมาศึกษาดูกันก่อนละกันนะครับผมหรือเราสามารถกดเข้าไปลิงก์ด้านล่างผมได้เลยละกันนะครับผมก็เป็นลิงก์ที่เอาไว้ดูละกันนะครับสำหรับฟิล์มการ์ดเหมาะกับตัวละครไหนละกันนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจดูละกันนะมันก็จะบอกหมดเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมานั่งอ่านเองนะอย่างเช่นใบเนี้ยเป็นการเพิ่มพลังกายภาพอย่างเดียวฮะไม่มีไสยเวทไม่มีคุณไสยนะครับก็ทำให้ถ้าเราใส่ตัวละครที่แบบว่าเน้นเป็นไสยเวทเป็นหลักเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพลังโดดเด่นมากมายขึ้นขนาดนั้นละกันเนาะ โอเคครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าผิดพลาดไปกันใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมก็มาพูดสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มาอ่าน skill แต่ละตัวละครละกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเจาะลึกในเรื่องระบบต่างๆของเกมนี้ละกันนะฮะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะและเจอกันฮะบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no